ก็อันนี้นะครับ ก็เป็นน้ำยาที่เราจะใช้สำหรับตอนพิมพ์ชิ้นงานไม่ติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องตั้งโทรศัพท์ไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ เห็นตรงปลายนี้ไหมครับ ไอ้ตัวเนี้ยมีความแข็งนะครับ เวลาถ้าใครที่ใช้พวกเส้นไอ้ไนลอนนะครับ PA หรืออะไรพวกเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเส้นบางทีมันจะยืดลงมา ทุกครั้งก่อนที่จะพิมพ์ให้เอามือดึงออกนะครับ ดึงยังไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราสั่งพิมพ์ไปโดยที่เรายังไม่มีการทำความสะอาดตัวหัว nozzle ตัวนี้นะครับ มันอาจจะทำให้ชิ้นงานที่เราสั่งไปอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ layer ได้ไม่ตรงนะครับ ตอนที่พิมพ์อาจจะชิ้นงานไม่ติดได้ด้วย แต่เส้นตัวที่เป็น PA ASA ABS PC พวกนี้บางทีพิมพ์ที่ฐานพิมพ์ไม่ติดนะครับ เราก็จะใช้ตัวน้ำยาที่บอกนะครับ มันจะตัวนี้ ตัวนี้เลย อันนี้หาที่ในพวก CJ มีนะครับ ในตัวเซเว่นไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมลองไปหาแล้วแถวบ้านผมไม่มี ก็ตามห้างก็น่าจะมีนะครับ ก็อันนี้ปกติแล้วเราจะใช้เป็นฉีดนะครับ ฉีด แต่คือหัวมันตัน <laughs> ของผมมันตันไปแล้ว ก็เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็กระดกกินได้เลย ล้อเล่นนะครับ ก็เขย่าเสร็จปุ๊บ เปิดฝา เปิดฝาออกมา เปิดฝาเสร็จเอาเข้าปากเลยนะครับ ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่น ก็ผมใช้พู่กันนะครับ พู่กัน แล้วก็ทาไปที่ฐานพิมพ์นะครับ ทาไปเลย ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ฐานพิมพ์ ช่วงที่ทา อันนี้คือฐานพิมพ์ที่ทาไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งนะครับ อันนี้คือทาครึ่งหนึ่ง ทาไว้นิดเดียว แล้วเดี๋ยวผมกดสั่งพิมพ์งานใหม่นะครับ เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวผมปรับรอบ speed ด้วย เพราะว่าต้องการให้มันพิมพ์ไวๆนะครับ ก็หลังจากเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ อันนี้เก็บรักษาก็เอาไว้ไกลมือเด็กนะครับ อย่างเดียว เพราะเมื่อกี้ผมก็เกือบกินไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ตำแหน่งที่ผมทา มีบริเวณนี้ อันนี้ผมใช้กล้องด้านหน้าจอนะครับ ในการถ่ายคลิป มันจะอาจดูกลับด้านหน่อยนะครับ อันนี้ซีกนี้มีการทา อีกซีกไม่ทานะครับ เดี๋ยวให้ดู เพราะปกติบางทีชิ้นงานบางทีเราพิมพ์ไปบางคนพิมพ์ไปแล้วครึ่งงาน แล้วอยู่ๆฐานพิมพ์หลุด อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับ แล้วก็น้ำยาที่เราใช้มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากด้วย บางทีเราไปเจอไอ้กาวที่เป็นสำหรับเครื่องพิมพ์โดยเฉพาะราคาบางตัวก็หลายร้อยบาทนะครับ ก็อันนี้เป็นทริคเล็กๆที่ได้มาจากกลุ่มเครื่อง 3D printer นะครับ เขาก็ใช้กัน แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับของเราบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะครับ ก็ถ่ายยาวๆเลย ให้เห็นไปเลยนะครับ จะมีกรณีที่ผมถ่ายไปแล้วช่วงที่พิมพ์รอบแรกเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมารวมกันนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้กำลัง up temp ที่หัว nozzle นะครับ เพราะว่าฐาน base อุณหภูมิถึง 80 แล้วนะครับ ไอปกติแล้วตัว bambu lab ตัวเป็นมินิอ่ะ อุณหภูมิสูงสุดได้แค่ 80 นะครับ เราจะไม่สามารถปริ้นเส้นพิเศษได้พวก SA PC ABS ไอพวกนี้ไม่ได้เลย พิมพ์ยังไงก็หลุดนะครับ แต่ถ้าเราใช้น้ำยาไอตัวฉีดผมมาฉีดลงไปอ่ะ มันจะทำให้ชิ้นงานจับดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพิมพ์ไปแล้วเป็นไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานที่พิมพ์ไปแล้วนะครับ เป็น PA ความแน่นหนานะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นเลย ใช้คำว่าแน่นเลย ไม่แนะนำให้ฉีดกับตัวแผ่นที่เป็นของแท้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะลอกแบบนี้ได้ อันนี้ผมเป็นแผ่นจีนนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิได้ละ เดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้รอบแรกน่าจะยังไม่ติด เพราะว่าไอตัวเส้นมันยังไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนรอบสองใช่เมื่อกี้ถ้าบางทีเราไม่ติดอย่างเงี้ย เราสามารถเอาตัวน้ำยาเมื่อกี้ครับ น้ำยาฉีดผมอะป้ายต่อได้นะครับ แต่นี้ผมไม่ป้าย เดี๋ยวต่อเลยเพราะว่ามั่นใจในการทาน้ำยาของผมนะครับ เราสามารถทาซ้ำเรื่อยๆได้จำเป็นว่าหลังจากพิมพ์เสร็จต้องทาไหม อาจบางครั้งอาจจะต้องทานะครับ เพราะว่าบางทีชิ้นงานไอตัวกาวที่ไอตัวน้ำยาฉีดผมครับ บางทีมันก็ไปติดที่ชิ้นงานตัวนั้นไปแล้ว มันก็ทำให้การยึดเกาะไม่ค่อยดี เราก็อาจจะทาซ้ำตรงบริเวณที่มีชิ้นงานเกาะไปแล้วได้นะครับ อันนี้พื้นผิวเห็นนะครับ ไม่มีรอยชิ้นงานเกาะเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ยังไม่มี ตรงนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าน้ำยาผมทาไปแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ทานะครับ จะให้ดูความแตกต่าง อันนี้ติดครึ่งหนึ่งไม่ติดครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่ติดนะครับ แต่ว่าตรงนู้นให้ดู ติดครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงที่ไม่ได้ทาน้ำยาไม่ติดนะ จะหลุดอย่างนั้นเลย อันนี้คือทำให้ดูเลยนะครับ ว่าความแตกต่างเป็นไง อันนั้นคือไม่ติดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ทาไปแล้ว ชิ้นงานติดนะครับ อันนี้ให้ดูเลย เดี๋ยวให้ปริ้นเลย อันนี้นะครับ อันนี้คือด้านหนึ่งติด ด้านหนึ่งไม่ติดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมหยุดละ ให้ดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ให้เห็นเลยความแตกต่าง ด้านที่ไม่ได้มีการเทน้ำยานะครับ ทาน้ำยา อีกด้านหนึ่งมีการทาน้ำยานะครับ ติดนะครับ ติด ถ้าดูจากรอยด้านล่างก็ติดนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ฐาน อันนี้คือรอยจากที่เมื่อกี้พิมพ์นะครับ รอยนี่คือติดนะครับ อันนี้คือด้านที่เมื่อกี้เราพิมพ์แล้วไม่ติด พอไม่ติดแล้วมันก็จะไป ชิ้นงานมันก็จะออกมาเส้นอย่างนี้ มันทำให้ชิ้นงานบางส่วนที่พิมพ์แล้วแล้วติดอ่ะเสีย เพราะว่าตัวเนี้ยมันไปเกี่ยว มันไปเกาะที่ชิ้นงาน แล้วพอมันเกาะเยอะๆเข้าอ่ะ เวลาหัวพิมพ์มันเลื่อนมาแล้วมาชนอ่ะ มันทำให้ไปโดนชิ้นงานงัด ชิ้นงานหลุดออกจากฐานนะครับ ไอตัวน้ำยาตัวเนี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเครื่องเราอุณหภูมิฐานอะไปไม่ถึงก็แนะนำให้ใช้ตัวน้ำยาฉีดผมนะครับ ตัวนี้ฉีดไปเลย ถอดออกมาแล้วก็ฉีด หรือจะใช้เป็นพู่กันแบบผมทาเอาก็ได้นะครับ มีประมาณนี้ครับ